ทุกคน วันนี้เรามาขายของอีกแล้วซื้อได้เลย ของเล่นโรโบคาร์ ของเล่นซูเปอร์วิง ของเล่นที่เป็นร่างโจเจอร์ หนังสือ เจนสอบปากกาเมจิก ไม้บรรทัด หุ่นจุโอเจอร์ โอเค จิ๊กซอว์ โอเค ต่อไป ให้มีเฮลิคอปเตอร์ ถ้าเราลองมือแบบนี้บนสวิตช์ไฟแล้วก็ลองมือแล้วมันจะปีน แบบชาร์จแบต ยางลบไม้ไอติม รสสตรอเบอรี่ห้ามกิน โอเคไหม อันนี้คือยางลบ ตุ๊กตาตัวนี้ชื่อว่าพี่เป็นหมีชื่อว่าพี่ใจดี หมอรูป ทะเล โอเคเรื่องนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย